ราศีกุมช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนะครับผม อ่ะ ครับ ราศีกุมช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนท่าน บุคลิกของท่าน แล้วก็นิสัยของท่าน อารมณ์ของท่านในช่วงนี้ รวดเร็วสบายๆ ทำอะไรก็ได้ที่มันรวดเร็วที่มันไม่ต้องมีภาระหรือไม่ต้องมีต้อยมีติ่งมีผูกพันหรืออะไรกับใครทำแบบขออย่างเดียวขอให้ท่านสบายใจแล้วท่านจะรีบทำแล้วท่านจะทำแบบ เรียบร้อยอ่ะนะครับผมภาพรวม เตรียมตัวรับมือนะครับ เอ่อเคยท่านที่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ช่วงนี้อาจจะต้อง ทำใจนิดนึงมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะมากลับมาประสานหรือคุยกันเหมือนเดิม เอ่อเรื่องบางเรื่องแล้วก็ปล่อยทิ้งไป เรื่องบางเรื่องที่มันดีๆเราก็เก็บรักษาเพื่อต่อยอดในความผูกพันในความ ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งเสริมว่าเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตอย่าลืมนะครับว่า อดีตมันแก้ไขไม่ได้ หลายเรื่องมันแก้ไขไม่ได้ อะไรที่มันปล่อยซะก็ปล่อยไปไอ้ที่จำเป็นเก็บไว้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้วุ่นวายสับสนขาดความมั่นอกมั่นใจคือ อารมณ์หรือความเป็นตัวของตัวเองช่วงนี้อาจจะทำให้เรา ไม่กล้าไม่สามารถที่จะเดินต่อไปต่อหรืออะไรก็ได้ทำให้เราขาดความ ตั้งใจขาดความมั่นใจบางอย่างต้องล้มกลางคัน บางอย่างก็ทำทำไปแล้วหมดไฟอ่ะ หมดแรงแขนขาไม่มีแรงสมองไม่ สมองเคว้งเคยเป็นไหมที่แบบว่า พอเครียดมากๆทุกอย่างมันรุมเร้ามากๆสมอง เคว้งคิดอะไรไม่ออกมันตันมันมึนถึงขั้นต้องแบบว่า ขอนอน ขอหลบปัญหาตอนนี้ช่วงนี้ท่านกำลังจะเจอแบบนั้นนะครับผม มันท้อมันตันมันตีบทุกอย่างที่เคยทำแบบแบบคล่องตัวทุกอย่างที่เราเป็นเคยเอ่อเคยเป็นคนทำงานคล่องตัว เอ่อไปไหนมาไหนสะดวกมีอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะ เคลียร์ได้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าสมองเรามันล้า ไม่รู้ว่าล้านี่เกิดจากเรารีบเร่งหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าเร่งหรืออะไรมากเกินไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าตีความว่า ในช่วงนี้ท่านรีบท่านเร่งเดี๋ยวนะพอดูแล้วนี่คือรีบเร่งเพื่อจะให้ปิดจ็อบ แล้วท่านจะไปทำยังอะไรต่อมีอะไรต่อ เอ่ออาจสมมตินะถ้าท่านมีโครงการอยู่ในสมองโครงการอยู่ในใจเยอะ อาจจะต้องรีบปิดโครงการ ปิดนี่คือไม่ได้เลิกนะปิดจ็อบอะส่งงานเคลียร์งานหรือ จัดการอะไรให้มันเรียบร้อยเป็นอย่างๆแล้วท่านจะไปดำเนินการหรือทำธุรกิจหรือทำธุระอะไรบางอย่างในช่วง จะไปทำในช่วง วันหยุดนี้ ดูว่าท่านเหมือนดูเหมือนว่าท่านจะรีบทำ อะไร ทำหน้าที่ของท่านให้เสร็จ แล้วจะไปทำธุระ ในช่วงวันหยุด วันหยุดนี้ท่านอาจจะมีแผนหรือ เรื่องเซอร์ไพรส์หรือเรื่องอะไรที่แบบว่า เอ่อไม่บอก ไม่บอกใคร บอกใครก็ไม่ได้ นะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ภาพรวมคือ ท่านรีบทำงานรีบเคลียร์งานรีบจบงานแล้วจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตีความเอาเองนะครับไอ้คำว่าสักอย่างหนึ่งคือท่านมีอยู่ในใจแล้ว โครงการอยู่ในใจแล้ว ปิดอันนี้เพื่อจะจะเดินทางไปทำอันนั้นอ่าประมาณนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรารีบเร่งรนมากจนเกินไปป่วย ล้าหรือร่างกายเราพีคอย่างใดอย่างหนึ่ง เอ่อ ขัดยอก ปวดบ่าปวดไหล่ นะ ปวด หัว ปวดสมองปวดหัวกับปวดสมองมันไม่เหมือนกันนะปวดหัวก็คือปวดหัวปวดสมองคืออาจจะแบบบีบแล้วเพราะว่าเราคิดไว้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูว่าการงานซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะการงานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ การงาน การงาน รีบมาก สุดๆเครียดมากสุดๆรีบทำรีบ รีบแล้วมันจะเครียดทำให้เครียดทำให้ปวดหัว ทำให้ เสียสุขภาพนะครับผมเสียสุขภาพ แลดูไม่คุ้มค่าเลยนะนะครับค่อยๆจัดกันนะอ่ะ การงานแล้วก็การเงินนะครับผม การเงินเอาเป็นว่าท่านชิลมากท่านไม่สนใจว่าจะอะไรยังไงเพราะว่า คือเร่งปิดจ็อบเร่งปิดงานเพื่อจะไปอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเทศกาล ท่านก็เลยไม่ไม่ ไม่ซีเรียสเรื่องการเงินชิลเหลือเกินใช้จ่ายอย่างคล่องมือ ไม่มีปัญหาไม่มีกังวลคือ เออเออประมาณนี้ครับผมเหมือนคล้ายๆกับว่าถึงเวลาจ่ายก็ต้องจ่ายถึงเวลาเก็บก็ต้องเก็บแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของ จ่ายนะครับผมการจ่ายเงินของท่านน่ะท่านไม่ใช่เป็นคนขี้เหนียวนะ ท่านยอมจ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวหรือเพื่อความสุขอันเป็นความสุขของท่านจริงๆแล้วจ่ายไปไม่เคยเสียดายเลยแต่ปกติท่านเป็นคนเสียดายท่านเป็นคนขี้งกนะครับผม เอาเรื่อง ความรัก เอ่อ กำลังปลูกรัก <coughs> เริ่มไมตรี เริ่ม เริ่มสืบสัมผัส เอ่อ เริ่มสืบสานความรู้สึกดีๆ เริ่มต่อยอดความรู้สึกดีๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ดี ความรักถือว่าดีนะ เอ่อ จะไปไหนมาไหนก็เหมือนประมาณติดต่อถามไถ่เหมือนคนแรกรัก อ่ะ รักครั้งแรก อ่ะ ประมาณนี้คือกำลังสดชื่นว่างั้นเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสดชื่น กำลังเดินไปได้ด้วยดีนะครับผม แต่ถ้ามองในเรื่องของครอบครัวเพื่อนร่วมงาน ก็มีความรักความสามัคคี เอ่อ ทุกอย่างปกติ รักก็รักเหมือนเดิม สุขก็สุขเหมือนเดิม ถามไถ่คิดถึงห่วงหาอาทรปกติเหมือนเดิมนะครับ